พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ได้รู้เรื่องพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ได้รู้ว่าหน่วยงานของรัฐคืออะไร และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ได้ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ได้รู้เรื่องระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน การกำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ และได้รู้เรื่องการพัฒนาระบบราชการ เพื่อให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ข้าราชการที่ดีควรเป็นอย่างไร และแนวทางการเป็นข้าราชการที่ดีในโลกแห่งความเป็นจริง ทำให้รู้ว่าข้าราชการที่ดีควรปฏิบัติหน้าที่อย่างมุ่งมั่น และต้องมีระเบียบวินัย ต้องยึดมั่นในจริยธรรม และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความเสียสละ และต่อผลประโยชน์ส่วนรวม ทำงานเพื่อประชาชน ขั้นตอนการรับขึ้นทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่ เนื้อหาการอธิบายเข้าใจง่าย ทำให้สามารถเข้าใจขั้นตอนการรับขึ้นทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ง่าย แผนเดิมใช้ระยะเวลานานเกินไป แต่แบบใหม่ประหยัดเวลาจากเดิมไปได้ถึง 20 นาที จากเดิม 50 นาที ปรับมาเป็น 30 นาที สะดวกต่อผู้ที่มาใช้บริการ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังมากค่ะ แนะนำสำนักงานจังหวัดและเส้นทางการเป็นข้าราชการ ได้รู้เกี่ยวกับการทำงานต่างๆของราชการและหน่วยงานต่างๆ ขั้นตอนต่างๆในการเป็นข้าราชการ ขั้นตอนการส่งหนังสือราชการ ได้รู้ว่าขั้นตอนต่างๆในการส่งหนังสือราชการมีอะไรบ้าง ต้องทำอย่างไร